ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย วันนี้อาตมาภาพจะมาพูดถึงเรื่องสมัยพุทธกาล เรื่องสามเณรติสสะ หรือติสสะสามเณร ในสมัยพุทธกาลมีสามเณรน้อยองค์หนึ่ง ชื่อว่าติสสะ อายุ 7 ขวบ มาบวชเพื่อศึกษาเล่าเรียนและปฏิบัติธรรม อยู่ในสำนักของพระสารีบุตรเถระ อัครสาวกของพระพุทธเจ้า เป็นระยะเวลา 1 ปี สามเณรท่านนี้ได้รับการพยากรณ์จากพระสารีบุตรว่าจะต้องมามรณภาพภายใน 7 วัน ขอให้ปลงอายุสังขารเสีย พอสามเณรได้ฟังดังนั้น ท่านก็มิได้สะทกสะท้านหรืออาลัยในชีวิต <coughs> แต่อย่างใด ไหนๆ ก็จะละสังขารแล้ว ก็ใคร่จะขออำลาพระอาจารย์ไปโปรดโยมบิดามารดาสัก 3 วัน ในระหว่างการเดินทางได้พบปลาน้อยใหญ่ในสระน้ำซึ่งกำลังจะแห้งเหินหรือแห้งเหือด เมื่อสามเณรไปถึงปลากำลังดิ้นทุรนทุราย เพราะน้ำไม่เพียงพอ สามเณรจึงรำพึงว่าเราจะตายภายใน 7 วัน ปลานี้หากไม่มีน้ำก็จะต้องตายในวันนี้แล้ว อย่ากระนั้นเลย ถึงเราจะต้องตายก็ควรจะโปรดสัตว์ ก็คือปลาเหล่านี้ให้พ้นจากความตายเถิด ระหว่างท่านเดินทาง ท่านได้ปล่อยอีเก้งที่ถูกแล้วนายพรานอีก ด้วยอานิสงส์ที่ท่านได้ช่วยชีวิตสัตว์เป็นทานด้วยจิตเมตตานี้เอง จึงทำให้สามเณรหมดกรรมที่จะต้องหมดอายุขัย แต่กลับมาอายุยืนยาวต่อไปอีก แถมยังมีผิวพรรณยังผ่องใสขึ้นอีกด้วย ติสสะสามเณรเป็นผู้มีลาภสักการะมาก เหตุเพราะท่านได้เคยใส่บาตรแก่ท่านพระสารีบุตร ก็จะยกมาเป็นตัวอย่างเพื่อญาติโยมจะได้รู้ได้เข้าใจในสมัยพุทธกาลนะ สามเณรติสสะ ก็คือขอเจริญพร